We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
สวัสดีทุกคนมื้อนี้เราอยู่กับ Mobile Legends Bang Bang และมื้อนี้เราอยู่กับตัวละครอย่างบ่มื้อนี้เราบ่อยู่กับตัวละครมื้อนี้เราสิมาลิ้นหลิงให้เบิ่งเนาะเพราะว่าหลังจากอัปเดตครั้งล่าสุดไปในเมื่อวันที่3วันที่เดือน3วันที่12อัปเดตครั้งล่าสุดไปคือหลิงเราได้บัฟมาแบบใหม่ความจริงก็อัปเดตมาโดนแล้วแหละแต่กูเฮ็ดคลิปช้าซื่อบ่มีหยังคอมหลิงเราได้ปรับใหม่คือพลังโจมตีหั้นถึงเนิร์ฟลงจาก 80% เป็น 40% บ่ให้พลังโจมตีคนไว้ในเกมตี แล้วก็ความคล่องตัวบลาๆๆๆเพิ่มนิดนึงแต่ว่าอันหลักๆก็คือหลิงเฮาสิตีช้าลงแล้วก็สกิล2ของหลิงหั้นมันจะแรงขึ้น เอาง่ายคือหลิงแพทใหม่นี่คือจะบ่เน้นไล่ตีคือแต่ก่อนละมันจะเน้นอันตีแล้วก็ลงไปลามเชียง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 หลายกว่าละเสร็จแล้วมื้อนี้เฮาสิมาเล่นหลิงให้เบิ่งกันว่าเป็นจั่งใดเฮาสิลงแรง25ดาวกันระดับเฮาแล้วก็ต้องลงแรงอยู่แล้วบ่ลงนี่นะคลาสสิกนะแต่ว่าก่อนที่เฮาสิไปลองเล่นกันบอกไว้ก่อนเด้อว่าข้อยหั้นบ่แม่นเมนป่าหรือว่าบ่แม่นตัวข้อยบ่ได้เล่นตัวละครหลิงเป็นหลักแล้วกันเอาง่ายคือกูเล่นหลิงกะโปกว่างั้นซะแล้วถ้าเห็นมีหยังที่โง่ๆออกไปก็อย่าเพิ่งด่ากันแล้วกัน
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
คือกับต้นเกมที่เราได้ บอกไปว่า
All troops deployed!
เราหั้นเล่นบ่แม่นเมนหลิงเอาง่ายคือเรากะโปกคือกันเราเล่นหลิงกะโปกถ้าว่าเรา ฟาร์ม
One fatal blow is more than enough.
กูเล่นหลิงกะ โปกถ้ากูฟาร์มกากหรือว่ากูเฮ็ดมีหยังที่บ่ค่อยถึกออกไปก็อย่าเพิ่งด่าแล้วกันเราสิมาฟาร์มบัฟฟ้าก่อนเลยและแผนที่เราวางไว้คือเราสิรีบฟาร์มให้จบบัฟฟ้าแล้วก็ลงมาแดง เลย
One's sword reflects one's thought.
เย้เย้มันสิตายละ
First blood.
โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ย EXP กูไปก่อนใจเย็นโรเจอร์โรเจอร์โอเคเขาฆ่าได้นี่นะ
What I deserve.
Ally has been slain.
ถ้าลิลลี่ตายแล้วเราก็ซิบ่ลงไปถ้าลิลลี่ยังบ่ตายเราลงไปเดี๋ยวนี้ลิลลี่ตายโอ้ยได้อยู่
There's no
เฮ้ยเมื่อกี้มีอย่างแวบๆ
Ally has been slain.
อะไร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 ได้กับป้อมบ่มันเสียกดฟาร์มกันละบ่เป็นหยัง
Myself.
เอาสิท่าแป๊บหนึ่งสิรอจังหวะฟาร์มต่อสิได้ฟาร์มเต้าบ่ยิงเขาน่าจะไปบัฟแดงเมื่อกี้เห็นแบบไม่บัฟแดงบัฟฟ้าน่าจะได้ฟาร์มเต้าสบายอัลฟาก็บ่มา ลมก็บ่มา
Avoidance or just undertake it.
ตีเต่าครับจะว่าไปไฟตรงข้ามรวมไม่ยัง
Ally has slain the
อ๋อรวมแม่มมานั้นลืมไปเลย ลุมมันเพื่อนลุมมัน2-1เอาไม่อยู่ครับ2-1เอาไม่อยู่ครับได้อยู่ โอ้เฮียไอ้2-1บ่ตายพวกมึงเฮ็ดยัง
Has been slain.
เออลำโง่ๆแบบนี้ก็ได้วะ
Has been slain.
พอดีบุ้ยมานานนะโทษได้บ่ล่ะ
Not bad. Not bad.
โดนไหมไม่โดนครับ ฟาร์มซะ ไล่บทานละย่าหัวมันเนาะอย่าไปไล่มันเนาะรำคาญมัน เราสิมาฟาร์ม ต่อเรื่อยๆ
Alone is another word for splendid.
เพราะว่าถ้า เขาเกิดเขาสิโคตรโหดเลย อย่าเพิ่งกลับเพื่อนอย่าเพิ่งกลับ เอาเลยเอาเลยเอาเลยโจมตี
Request backup.
โจมตีเลย
I kill whoever I want.
มันสิยกอันนั้นแหละแล้วก็กูลาม
Upon my blade!
อีวิโดมาทำได้ไงครับ ทำได้ไงครับเจอผมลามเข้าไป น่าจะเอาเต้าได้ก็บ้าละ ดาวตายก็บ้าละมาจากโตนี่ดูผู้มึงอ่ะเฮ็ดอย่างเกาะ
Ally has been slain.
ผมลาด
Has been slain.
เขาจะได้เต้าอยู่ได้
Upon my blade!
ลามผิดอ่ะนี่อย่างว่าเมื่อกี้เขาลามผิด โอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเหี้ยเลย แดกท่านหนึ่งเลยลามพิษ
Enemy double kill.
เรียบร้อยฮะโดนเก็บหมด มันหนาขึ้นจ้าแท้ก็
Has been destroyed.
โอ้พลาด
May you soar upon my blade!
สวย จับได้ปะบ่ได้ยามัน
Fortune favors the bold.
ฟาร์มอยู่แป๊บนึง
Is under attack.
One's sword reflects one's thought.
เอาป้อมก่อนเนาะเพราะว่าป้อมหัน เฮ้ยเฮ้ย ต้องตีป้อมก่อนเพราะป้อมสำคัญ และหมู่ไฟก็ที่หมู่ไฟไป
Not bad.
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Not bad.
Turret has been destroyed. Destroyed a turret. Our turret is under attack.
Not bad.
Initiate retreat.
There's never a final mission.
เอาคือบ่ยกล่ะ โอ้ยอย่างวะ เจะเฮ็ดมึงคือบ่ยกมึงเฮ็ดอย่างเมื่อกี้น่ะถ้ามึงยกกูก็ฆ่ามันได้กันแล้วช่วยมึงฆ่าได้กันแล้ว
Alone is another word for splendor.
ช่วยครับ
Request backup.
แทงมันดูแทง
Nothing feels better than
เฮ็ดอย่างมึงเฮ็ดอย่าง
Shut down.
อุ้ยรีบอยอ่ะ อุ้ยอย่างวะ
Cup.
Enemy double kill. An
สวยโรเจอร์
been slain.
เฮียอะไรครับเนี่ย
Initiate retreat.
เฮาบ่มีสกิลหนึ่งเฮาไปช่วยบ่ได้ทรงเนี้ย
Fortune favors the bold.
ไล่ตีเอาก็ได้ฮะ ไล่ตีเอาก็ได้
I kill whoever I want to kill.
Sorry.
It's okay. Just play safe.
It's okay.
I don't know myself either.
เขาต้องหาทางฆ่านั่นหญิงให้ได้แหละทรงนี้นะ นั่นหญิงเกิดกว่านี้เขาสิลำบากละ พวกงานนี้ฆ่านั่นหญิงบ่ได้อีก
I shall regain
ว้าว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 
I deserve.
Ally has been slain. Killing spree. Initiate Ally has been slain.
โอ้โรเจอร์เฮ็ดหยัง
One fatal blow is more than enough.
โรเจอร์เฮ็ดหยังวะโรเจอร์
Our turret is under attack.
Alone is another
ไม่ฟิกหนีไปเลย
splendid.
เข้าไปเอา buff กูดู
Turret is under attack.
พวกนายจะไม่สนใจไม่ได้นะเพื่อนนั่นไงเรียบร้อยฮะ
Launch attack.
I don't know myself either.
เออสวยไปไปมาเลยไปเลย
Not bad.
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวทางนี้ดิโอ้ยลงครับผมลง skill 2ลงทำไมอะ
Your team destroyed a turret.
แจ้ไปละ
One's
อย่าเห็นแบบนั้น
reflects one's thought.
An enemy has been slain. Ally
เออเห็นแบบนั้นแต่เมื่อกี้ก็แล้วละมึงเห็นแบบนั้นได้ดอนอันนี้ฆ่าได้ได้
Avoid it or just undertake it.
เชียร์แล้วเมื่อกี้ได้ยิงเกือบตาย
Not bad.
ได้ปะ skill เดียว skill เดียวโอ้ยแย่อย่างวะมานาบ่มีนะบ่มี buff ไว้เป็นอย่างซี่นะเมื่อกี้ถ้ามี buff ด้วยเทคนิคไปนี่สามารถโดดไปช่วยขั้นไปเล่นๆได้แล้วแทงมันนี่เห็นบ่สามัคคีอ่ะ
Initiate retreat.
บ่มี ulti ครับเพื่อนไม่มี ulti เพื่อนไม่มี ulti เข้าพร้อมกันนี่เข้าอย่างสั้นก็ตายอ่ะ
Not bad.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy request backup. Our inhibitor turret is under attack. Request backup.
Nothing feels
เอาอย่างสั้นมันยิงสวนมามึงตายได้มาฮิดาโคตรกวนเตียเลย
Fortune favors the bold.
เราต้องหาทางฆ่าพวกให้ได้นะคนเป็นจริงฮั่นจอเฮด เฮาโคตรเถื่อนนะในเกมนี้ไม่ผ่านอยู่จอเฮดได้นะจะไม่เห็นอย่างบ่เป็นเลยคืออย่างวะ
I shall reap what I deserve. Not bad.
May you soar upon my blade! One fatal blow is more than enough.
วิ่งหนีฮะ วิ่งฮะ
Initiate retreat.
ผมวิ่งครับ ฆ่ามันได้ปะเพื่อน โรเจอร์มึงก็ยิงไกลๆตัวมึงอย่าเห็นแบบนั้น โอ้ยเกือบละ
An ally has been slain. Initiate retreat.
I don't know.
โอ้ว้าวว้าวว้าว
Upon my blade!
Shut down. Enemy unstoppable.
Follow.
Initiate retreat. An ally has been slain.
วางมือเด้อนักเวท
Fortune favors the bold.
Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat.
เอ อ สวย เออ
Our inhibitor turret is under attack.
โอ้ มันฟิก เออ ได้ซ้ำนี้แหละ ได้ซ้ำนี้แหละ กูเห็นได้ซ้ำนี้แหละ ไปละ กูเห็นได้โคตรดีอะได้ กูเห็นได้ซ้ำนี้ได้ ที่เหลือฟังของมึงแล้วกัน No
Many a slip between the cup and the lip. Not bad.
Shut down.
Not bad.
Initiate retreat.
ถอยมาก่อนดีกว่าได้ป่ะ โอเค ได้เลี้ยงอยู่
Ally has been slain. Ally has been slain.
บาร์ยังบอกเกิดเกี่ยวบาร์เกิดละ มาแล้วก็สิงงานอย่างเดียวเลย
Our inhibitor turret is under attack.
I shall regain what I deserve.
Initiate retreat. Been destroyed. Initiate retreat.
น่าจะจบไปแหละ
Under attack.
เฮ้ยเฮ้ยคิดว่าสิจบได้นะ เอ้าบ่ได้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  นี่บอกแล้วบ่ได้ ขอแบบพักยกหน่อยนึงก็ได้นะ จังหวะนะ จังหวะเพื่อน
Request backup. Launch attack.
ไปตายมันยังสองโตก็ถ้าบ่ตายฮะแล้วจงจังหวะมาเอารอดแล้วก็
One sword
เล่นดีกว่า ซ้ำ
reflects one's thought.
ฆ่าพวกสองตัวได้ก็ไว้ดีแล้วนะ นักเวทนักเวทเล่นนักเวทไว้เล่นนักเวทไว้ ทีนี้พอละ
Avoided or undertaken. Fortune favors the bold.
Initiate retreat.
เออมาดี
One fatal blow is more than enough.
สวย ยังเอียวโง่ฮันที่กำลังจะตายรอด บ่มีบัฟยามัน
Launch attack. Your team destroyed a turret.
เชียร์เชียร์สนใจพวกนี้
I
ตีปลอมครับผมตีปลอมครับผม ชนะได้ไงเนี่ย ชนะได้ไงเนี่ยชนะได้ไงเนี่ย
Victory!
เกือบจะแพ้เอาไหมล่ะ โอ้ เกือบแพ้ละอีกน้อยเดียวอีกน้อยเดียวแพ้ละดีที่ว่าช็อตสุดท้ายนั้นเขาจะประมาทเรานิดนึง สำหรับลิงเขาก็มีที่เพียงเท่านี้ก็ไผ่เข้ามาเบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแน่ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลาก่อนครับผม เดี๋ยวไปคลิปหน้าเขาจะมาเฮ็ดนาทานกัน นาทานเฮาตื่นก็หลิงยิ่งทานเฮานะ